เปิดแล้วจ้าสวนสนุกในร่มแห่งใหม่สุดยิ่งใหญ่อลังการจากประเทศจีน landing มาเปิดที่สยามพารากอนบ้านเราแล้วนะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับเด็กๆ ที่พ่อแม่ต้องพาไปเช็คอินให้ได้เลย ที่นี่เลยค่ะ MELAND อยู่ที่พารากอนชั้น 5 โซนใหม่ Nextopia มาถึงก็จอดรถเข็นเอาไว้ด้านนอกก่อน แล้วตรงเข้ามาซื้อตั๋วด้านในนี้นะคะ ของน้องรินก็จะเป็นตั๋วสำหรับเด็กเล็กที่ยังสูงไม่ถึง 80 เซน เสร็จแล้วก็จะได้ตั๋วมาคล้องข้อมือแบบนี้นะคะ ของเด็กเป็นสีเหลือง อย่าลืมเอาถุงเท้ากันลื่นมาด้วยนะ หรือซื้อที่เคาน์เตอร์คู่ละ 50 บาท สวมถุงเท้าเรียบร้อยก็สแกน QR code เข้าไปด้านในกันเลย บอกเลยว่าข้างในเนี่ยคือใหญ่มาก ทำถึงทำจึ้ง ตกแต่งสวยทุกมุมเลยจริง ๆ มีของเล่นและกิจกรรมหลากหลายทั้งโซนเด็กเล็กและเด็กโต บอกเลยว่าให้อยู่ทั้งวันก็ยังได้ น้องรินมาถึงก็ขอเช็คอินบ่อบอลขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านหน้าก่อนเลย ต่อด้วยโซน role play กิจกรรมบทบาทสมมุติที่ของเล่นเอย prop เอยจัดเต็มมาแบบแน่น ๆ เริ่มโซนแรกด้วยการช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วสวมบทบาทเป็นเชฟเข้าครัวทำอาหารกันสักหน่อย ส่วนอันนี้คือน่ารักมาก เป็นฟาร์มโคนมที่มีชุดคาวบอยให้ใส่ด้วย และใช่ค่ะ มีให้น้องๆฝึกรีดนมวัวกันแบบจริง ๆ แต่เป็นน้ำเปล่านะ มาต่อกันที่โซนโรงงานก่อสร้างที่เด็กๆ เยอะเต็มห้องเลย มีให้ทั้งขุดตักลำเลียงเม็ดไม้เล็ก ๆ ไปตามยังจุดต่างๆ ที่น่าจะคนเยอะเพราะว่าโซนนี้สามารถเล่นได้ทั้งเด็กเล็กและเด็กโตเลยค่ะ จริง ๆ ของเล่นส่วนใหญ่ค่อนข้างเหมาะกับเด็กที่อายุ 5 ขวบขึ้นไป แต่ก็มีโซนสำหรับเด็กเล็กแยกเอาไว้ให้เล่นเหมือนกัน แล้วอย่าลืมมาเก็บไฮไลท์เครื่องเล่น นั่งเรือปลาชมวิวจากด้านบน และม้าหมุนแฟนตาซีโลกใต้ทะเลอันนี้ที่ต้องต่อคิวรอกันนิดนึง แต่ก็ไม่นานมากนะ ส่วนพี่ๆเด็กโตแนะนำว่าให้มาปล่อยพลังกันตรงนี้เลย โซนปีนป่ายผจญภัย ทั้งบ่อโฟมยักษ์ ปีนหน้าผาแบบจำลอง และโซน gaming กีฬาชนิดต่างๆ อีกเพียบ นี่คือยังถ่ายมาไม่หมดนะ บอกเลยว่า 3 ชั่วโมงคือเล่นไม่ครบ บ้านไหนพลังเยอะๆ แนะนำซื้อตั๋วแบบทั้งวันไปเลยคุ้มกว่า สวนสนุก MELAND อยู่สยามพารากอนชั้น 5 นะ